สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกผู้ทุกคนมาค่ะช่วงพัชชีแอนนุเม่และน้องซาซาพาทำนะคะเมื่อนี้เขาสิมาเฮ็ดหมกปีกล้วยใส่ไก่นะคะนี่ค่ะมาเบิ่งวัตถุดิบและส่วนผสมที่พัดเตรียมไว้เลยนะคะ ก็สิมีไก่กับเอ่อเครื่องในไก่กับกึ๋นไก่นะคะพัดใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ส่วนนี้ก็คือตะไคร้พริกแห้งแล้วก็หอมแดงนะคะเป็นอย่างพัดคือใส่พริกแห้งสีเขาจะได้สวยๆค่ะนี่ก็ตำให้ละเอียดนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมค่ะมีไข่ไก่ค่ะ มีน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะผงนัวนิดนึงแล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนผักเฮากะอันนี้พัดอ่าอันนี้ใบตองพัดเอามาจากเมืองไทยนะคะพัดแซ่ พัดแซ่แข็งไว้นะคะแช่ฟรีซไว้นะคะมีหัวปีค่ะแล้วก็มี ใบแมงลักนะคะในสวนของเฮาเองค่ะ มีต้นหอมผักชีค่ะ นี่ค่ะบางคนก็บ่ใส่ผักชีนะคะแต่บ้านพัดใส่นะคะนี่ค่ะ นี่ก็คือหัวปีไฮไลท์ของเฮานะคะ ส่วนนี้ก็เป็น น้ำมะนาวนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเพื่อสีจะบ่ให้หัวปีเฮาดำนะคะพัดก็ใส่ เกลือแล้วก็น้ำเอ่อ เลมอนนะคะไปมีบักนาวก็ใส่ไปนะคะมาค่ะมาลงมือทำกันเลย อันดับแรกเขาก็มาหั่นหัวปีก่อนนะคะ พัดซื้อมาจากร้านไทยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มาหั่นกันนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ไปแช่น้ำนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็สิมาล้างเขาออกนะคะอันนี้แช่ไว้เพื่อบ่ให้เขาดำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักนะคะ นี่ก็เป็น ใบแมงลักนะคะ เด็ดเขาค่ะ ในสวนผัดเองนะคะ หอม จากนั้นเราก็สิมาล้างเกลือแล้วก็น้ำ น้ำเอ่อบักนาวออกนะคะ หรือว่าน้ำ เลมอนนะคะ ล้างออกนิดนึงจากน้ำนึงนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ ค่ะจากนั้นเราก็สินำเข้าไปผสมกับไก่กับเครื่องเทศของเรานะคะ ใส่ไก่ลงไปก่อนนะคะ ตามนั้นก็ตามด้วยเครื่องเอ่อที่เราตำไปนะคะ อันนี้มันเป็นพริกแห้งเอ่อของเยอรมันนะคะบ่เผ็ดค่ะ สิเอาสีสันนะคะ เผ็ดนิดนึงเลยแต่ว่าบ่เผ็ดหลายค่ะ จากนั้นก็ผงนัวนะคะ น้ำปลาค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะผงนัวตามชอบค่ะ อันนี้น้ำปลาร้านะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กับไข่ไก่นะคะ หนึ่งฟอง ใส่ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยนี่ค่ะ หัวปลีของเฮานะคะ จากนั้นเฮาก็มา คั่นให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเฮาก็สิใส่ลูกโดดลงไปค่ะ เมื่อกี้พัดเอามือแตะๆเบิ่งแล้วนะคะ ความนัวความหยังพอดีค่ะ ใส่ผักลงไปบัดนี้ ผักในสวนของเราเองนะคะ เขาเรียกเขาอีกรอบนะคะ หอมมากค่ะทุกคนค่ะ ผัดเฮ็ดไว้กะสิแช่แช่ช่องฟรีซไว้กินหนาหน้าหนาวนำนะคะ ทุกคน กินคนเดียวมันบ่เบิดดอกค่ะนี่เฮาก็เวลาเฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดแช่เผื่อแช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากิน ยามเฮาอยากกินนะคะ นี่นะ นะคะ ใส่ลงไปจุๆ เราทำกินเอง เนาะ นะคะพับ สองมุม นี่ค่ะ พับเขาลงไป แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บ่งามเนี่ยกะ แบบนี้ก็ได้ใส่แดดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าก็ตั้งเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราสินำเขาไปนึ่งนะคะ ทุกคน มาเบิ่งกันค่ะ พัดกะตั้งเตาให้เขาร้อนแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พัดสิใช้เวลานึ่งเขาอยู่ประมาณ สามสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝาค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะมาเบิ่งกันค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะมาแกะเบิ่งบาดนี้ มาค่ะ มาเปิดเบิ่งกันบาดนี้ค่ะ เขาสิเป็นจั่งใดนะคะ อุ้ยร้อน มาเบิ่งกันค่ะ อืมหอมเบิ่งด้วยค่ะทุกคนค่ะเป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะหมก ปีกล้วยใส่หมกปีกล้วยใส่ไก่นะคะ นี่ค่ะ หอมอีหลีค่ะแซ่บค่ะซิมค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์กับน้องซาซาเนี่ยด้วยจ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ